รถซาเล้งพ่วงข้างครับช่างศิลป์ภูไทครับ หลังคาพร้อมครับรุ่นมินิรุ่นประหยัดครับ ใส่สำหรับขี่เล่นเลาะบ้านพาลูกพาหลานขี่ไปให้ไปหน้าไปหัวไปสวนครับตัวนี้ บ่ฮ้อนแดดครับ รุ่นมินิรุ่นราคาประหยัดครับตัวนี้ ภาพรวมครับตัวนี้ สวยงามครับสนใจติดต่อได้ครับช่างศิลป์ภูไทครับ ศิลป์ภูไทซาเล้งครับผม รุ่นประหยัดรุ่น มินิครับเหล็กกาวไนครับตัวนี้ ครับกาวไน พ่นสีแดงเลยครับตัวนี้ งามขอบคุณครับ